สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้ โอกาสดีๆอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองอะ่ะ เป็นช่วงจังหวะดีๆ ที่คุณจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ถ้าคุณ action ถ้าคุณลงมือทำอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ นี่เป็นความรู้สึกแรก เป็นสารแรก เป็นข้อความแรกเลยที่คุณจะต้องรู้ไว้ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังคำทำนายนะคะ แม่หมอมีเซตน่ารักน่ารักนะ เซตเอ่อเป็นเซราไนท์นะ เคลียร์พลังงานลบนะคะ พกได้นะคะ ขนาดนี้นะ ก้อนขนาดนี้ แล้วก็จี้ จี้ออกแนว จะออกแนววินเทจนะ เนี่ยเป็นลักษณะนี้ สองสองสอง นะคะ เซตนี้ สองสองสอง ไปไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ทักแม่หมอมานะที่ไลน์ใต้ใต้คลิปนะ แม่หมอทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่านาทีทองของคุณเป็นแบบไหน อะไรยังไง จริงไหมที่แม่หมอบอกไป ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อนเนาะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน แปดถ้วยแล้วก็อัศวินถือไม้เท้า แปดถ้วยอัศวินถือไม้เท้า อืม ไป ไปต่อ จริงๆแม่หมอ ฉันก็ว่าอย่างนั้น ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ช่วงนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมจริงๆอะ ที่จะต้อง action ละ ที่จะต้องแบบว่าไปต่อสร้าง passion แล้วก็ move ตัวเองไปข้างหน้าต่อ ไม่เอาและไม่อยู่กับสถานการณ์อะไรที่มันไม่โอเค นี่คือความคิดของคุณ อยากชัยชนะ อยากที่จะประสบความสำเร็จ อยากเป็นผู้คว้าชัยชนะ ถามถึงความรู้สึกนี้อะว่าคุณอยากเป็นผู้ที่จะคว้าความสำเร็จ หรืออยากประสบความสำเร็จคว้าชัยชนะใดๆก็ตามเนี่ย คุณเชื่อไหมสารตั้งต้น ถ้าถ้าคนที่เขาแบบเออไม่เอาไม่เอาเนี่ยเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ ยังไงเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณมีความปรารถนามีความต้องการว่าจะชนะอุปสรรคต่างๆ จะชนะต่ออะไรต่างๆ ความท้าทายต่างๆในชีวิตของคุณนะถ้าคุณมีความปรารถนาเนี่ยสิ่งนั้นแหละจะเป็นตัวนำพาให้คุณไปประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คุณต้องการ หนึ่งดาบ คุณชัดเจนอ่ะ อืม คุณชัดเจนแล้วก็แปดเหรียญ พลังงานของคุณดีมากเลย เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ที่ดี เนี่ยแหละ ช่วงนี้แหละ เป็นช่วงของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตี ตีดาบต้องตีตอนร้อนเหรอ อะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงของการตีลูกเลย โอ้ The Lover คุณกำลังรู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร คุณกำลังชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแล้ว เออ ไม่เอาละ ตัวตนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ฉันไปทำในสิ่งที่ฉันรักดีกว่า เพราะว่าไอ้ตอนที่คุณอยู่อะที่ผ่านมานะ ไม่รู้ว่าคุณอยู่กับสถานการณ์อะไร แต่คุณรู้สึกว่าสถานการณ์นั้นมันไม่น่าต้องการเลยอะเออ ในเมื่อเราไม่ต้องการเราจะไปจมอยู่กับมันทำไม ณ ตอนนี้พลังงานดีมาก ชัดเจน แล้วก็แบบ คือกำลังร้อนอะต้องตีตอนร้อนๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณจะตีดาบขึ้นอะไรทั้งมีอะไรเนี่ย มันต้องตอนร้อนๆเนี่ย และตอนนี้คือช่วงที่ดีที่สุดจริงๆ เพราะพลังงานของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่แม่หมอจะมาอ่านไพ่วันนี้มากๆ สอดคล้องกันมากๆ ถ้าไม่ทำตอนนี้ ถ้าไม่ action ตอนนี้จะไป action ตอนไหนล่ะ ตอนนี้เหมาะที่สุดแล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้แล้วด้วยว่าคุณต้องการอะไร คุณก็รู้แล้วด้วยว่าสิ่งที่คุณทำแล้วคุณคุณมีความสุข คุณทำแล้ว เหมือนได้ได้ได้โชว์ skill ทักษะต่างๆออกมาใช้อ่ะ แล้วคุณรู้ว่าคุณเก่งในเรื่องนี้ นั่นแหละคือความพิเศษที่สุดแล้วล่ะ จากที่คนที่แบบทำไปอย่างนั้นแหละ ไม่ว่าจะทำงานอะไรหรือทำอะไรก็ทำไปอย่างนั้นเห็นเขาว่าดีก็ทำไป แต่จิตใจไม่ได้มีความรัก ไม่ได้มีความปรารถนา ไม่ได้มี passion อะไรกับสิ่งนั้นเลยอ่ะ วันหนึ่งคุณเบื่อ วันหนึ่งคุณไม่ประสบความสำเร็จแม่หมอเชื่อได้เชื่อได้เลยนะ ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ณตอนนี้คุณรู้เป้าหมาย คุณรู้แล้วแหละว่าตัวเองต้องการทำอะไร คุณรู้แล้วคุณมีดีอะไร คุณเก่งอะไร เนี่ย คุณพยายามที่จะพัฒนาตรงเนี้ยไปให้ สู่จุดสูงสุดในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆ เป็นช่วงนาทีทองของชีวิตคุณจริงๆ ชัดเจนนะคะ พลังงานในวันนี้ชัดเจนมาก แล้วมาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม สิบเหรียญ การเติมเต็ม ช่วงเวลาความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว สิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานประสบการณ์ อะไรก็ตามที่มันมีค่าสำหรับคุณนะ คุณเก็บได้หมดเลย คุณจะไม่เก็บก้อนอิฐก้อนกรวดก้อนอะไรที่มันแบบหนักเกินไปแล้วไม่เอาละ จะเก็บแต่สิ่งที่มีค่าทั้งหมด ทั้งหมดในการใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่แบบโอ้ตอนนี้ฉันเก็บเงินอย่างเดียว อย่างอื่นฉันไม่เก็บเลย ประสบการณ์อะไรฉันก็ไม่เก็บ ความรู้อะไรก็ไม่เก็บ ไม่ใช่ เงินก็เก็บ ประสบการณ์ก็เก็บ ความรู้คลังความรู้ก็เก็บ เก็บหมดเลย เรียกได้ว่าเป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยว ช่วงนาทีทองจริงๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ถึงทั้งที่ชอบใจแล้วก็ไม่ชอบใจ เรียกได้ว่าฉันเก็บหมดแม่หมอ อะไรที่เข้ามามันไม่ชอบใจ ฉันก็ต้องดูว่าไอ้สิ่งนี้มันเข้ามาเนี่ย เพราะอะไร จะบอกอะไรฉัน มันต้องการบอกอะไรผม มันต้องการสื่ออะไร มันต้องการ ให้ผมได้อะไรจากเรื่องนี้ เนี่ย เขาเรียกว่าคนที่มีปัญญามากๆ เก็บแม้กระทั่งเรื่องที่เราไม่ชอบ แต่ไม่ได้ไปจมอยู่กับมันนะ คือ คือเก็บในที่นี้หมายถึงว่า สมมติคุณเจอความท้าทายตรงหน้าเป็นอะไรที่แบบเบื่อมากๆ เป็นอะไรที่แบบเซ็งมากๆ ไม่อยากเจอสถานการณ์นี้เลยอ่ะ คุณไม่ได้เข้าไปแบบ โอ้โห ชีวิตทำไมไอ้คนนั้นเป็นแบบนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ คุณมาคิดพิจารณาว่าเหตุการณ์นี้ต้องการสอนอะไร ฉันจะได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ฉันจะได้อะไรจากการที่ฉันเสียน้ำตาไปครั้งนี้ คุณได้ทุกอย่าง นี่คือการเก็บจริงๆ คนที่รู้ คนที่มีปัญญา มากๆอ่ะ คุณอ่ะ ถึงช่วงเวลาที่แบบ คลังความรู้ องค์ความรู้ของคุณมันเปิดออก แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ทุกประสบการณ์ คือได้ทั้งหมดอ่ะ บางคนอกหัก บางคน เอ่อ คนนินทา บางคนคนหักหลัง คุณรู้สึกว่าคุณได้อะไร อย่างน้อยฉันได้รู้แล้วว่าเธอเป็นคนอย่างนี้ เนี่ย เขาเรียกยังไงก็ต้องได้ คุณน่ะ ยังไงก็ต้องได้ คน เขาเรียกว่าคนมีวาสนานะ ไม่บอกว่าคนมีวาสนาดูสิ สิบเหรียญกับ เอ่อ ราชาถือเหรียญน่ะ สักที สักที สักทีเพื่ออะไรเพื่อให้ เอ่อนาทีทองของคุณเนี่ยมันเป็นจริง <laughs> ให้ความกังวานของพลังงานของคุณนะให้มันกระจ่างชัดมากขึ้น ให้มันสว่างมากขึ้นให้มันชัดเจนขึ้น ให้ เรียกได้ว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง การเงินก็จะเข้ามาด้วย ช่วงเวลานาทีทองอะช่วงเวลานาทีทองจริงๆแม่หมออยากจะพูดอะไรที่มันเยอะกว่านี้นะเพราะว่า เพราะว่าคุณน่ะจะจะอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ ไพ่แม่หมอไม่โฟกัสนะอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่เติมเต็มชีวิตได้ดีที่สุดดีเยี่ยมที่สุดอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด จากที่เมื่อก่อนเคยมีอุปสรรคมีปัญหามาตลอดเป็นคนดีเป็นคนมีความสามารถแต่มันก็เหมือนไม่มีอะไรมาหนุนนำเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเป็นช่วงนาทีทองมากๆคือช่วงจังหวะที่คุณน่ะทำดีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ผลที่ได้รับกลับมามันมันเหมือนกับอืมเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำน้อยได้มาก ทำน้อยได้มาก เคยไหมบางคนอาจจะมีความคิดที่แม่หมอพูดยังไง แม่แม่หมอ จะพูดอธิบายในในเหตุการณ์นี้นะ เมื่อก่อนคุณน่ะเป็นคนที่แบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกอย่างเลยเป็นคนดีเป็นคนมีเมตตาเนี่ยมันเป็นเนื้อแท้ของคุณอยู่แล้วอะ แต่คุณก็ยังไม่หมดปัญหาในเรื่องการเงิน มีอุปสรรคเรื่องการเงินเรื่องคนเรื่องโอ้โหจุกจิกกวนใจเข้ามาเยอะแยะมากมายคุณก็ไม่เข้าใจว่ามันมันด้วยเหตุผลอะไรแต่พอคุณเคลียร์พลังงานอะไรบางอย่างได้อะช่วงจังหวะเนี้ยแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณไม่ได้เกิดมา ในตอนนี้เพื่อความฟุกเนี่ยมาอยู่ในจังหวะเวลานี้นะเหมือนคุณได้สร้างเหตุปัจจัยไว้แล้วอะ เหมือนเคลียร์ energy ที่มันไม่โอเคมาแล้วเคลียร์คนที่ toxic ออกไปแล้วเออทุกอย่างคือตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าฉันจะแน่วแน่ฉันจะแบบอยากได้สิ่งนี้ฉันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อะไรที่มันไม่ชัดก็เอาออกออกออก แล้วคุณได้สิ่งนั้นอะคุณทำงานเมื่อก่อนสิบสองชั่วโมงคุณได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทยกตัวอย่างแต่ในตอนนี้คุณทำสามชั่วโมงคุณก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท เป็นแบบนั้นเลย นาทีทองแบบนั้นแหละจังหวะเวลาที่ล้ำค่าที่สุดแบบนั้นแหละเก็บเกี่ยวไว้ให้เยอะเก็บเกี่ยวไว้ให้เยอะสเตน ไพ่ใต้สำรับคือเก่งอะที่บอกไปเลยว่าเอ่อที่คุณทำอะไม่ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่แม่หมอบอกไปมันจะเป็นช่วงแห่งความฟุกนะไม่ฟุกเลยชีวิตของคุณไม่ฟุกแต่สิ่งที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยหรือบางคนได้เจอแล้วเนี่ยมันคือเกิดจากความสามารถของคุณ แล้วก็บางคนรู้สึกว่าเออแม่หมอยังไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอจะบอกว่าไม่บังเอิญที่คุณมาเจอคลิปแม่หมอนะคุณจะได้เจอ จากอะไร จะอธิบายอธิบายแม่หมอเป็นคนชอบอธิบาย ให้เข้าใจกระจ่างชัด อ่าสมมุติว่าคุณมีจิตใจที่สวยงามมากๆมีมีเป็นคนดีเป็นทุกอย่างอ่ะคือฉันจะฉันเป็นให้ทั้งหมดแล้วอ่ะในโลกมนุษย์ใบนี้ ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญบังเอิญน่ะมีพลังงานรอบข้างรอบตัวของคุณที่เป็น vibration ที่มันไม่โอเคอ่ะแต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้ออกจากจุดนั้น คน รอบข้างคนรอบตัวเพื่อนพลังงานไม่ดีต่างๆนานามากมายคุณคุณอยู่กับเขาเพราะคุณมีเมตตาคุณมีความรักคุณมีเมตตาต่อเขามากๆเลยแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดของฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ชีวิตมันกลับ ไม่เป็นไปตามที่แบบมันควรจะเป็นพอถึงเวลาที่ไวเบชั่นของคุณยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยความดีของคุณมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมันไปแผดเผา เอ่อไวเบชั่นที่มันลบๆอ่ะ มันไปทำลายโดยที่คือพูดง่ายๆนะเป็นกฎของจักรวาลนะไวเบชั่นใดที่ตรงกันก็มักจะอยู่ด้วยกันได้ไวเบชั่นใดที่ไม่ตรงกันเลยมักจะถูกเคลียร์ออกจะถูกเคลียร์ออกถ้าไม่ติดว่ามีพันธสัญญาร่วมกันมานะ ก็จะต้องถูกเคลียร์ออก ทั้งๆที่ก็ เคยทนมาได้เป็นสิบปียี่สิบปีอะแต่อยู่ดีๆจักรวาลก็จับคนกลุ่มนั้นออกไปเฉยๆเลย จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายแต่ก็ดูเคลียร์ง่ายเหลือเกิน เหตุการณ์นี้มันก็เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ยืดยืดเยื้อเรื้อรังมาเนิ่นนานแต่พอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมเออจักรวาลก็เคลียร์ พลังงานเหล่านั้นออกจึงทำให้เผยเผยพลังงานที่แท้จริงของคุณเป็นพลังงานที่ดึงดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามาเพราะตัวคุณเป็นสิ่งที่มีค่าตัวคุณเป็นสิ่งที่ล้ำค่าตัวคุณเป็นพลังงานที่ดีจึงจะดึงดูดสิ่งที่ไอ้ที่ครอบไว้เนี่ยพลังงานของคนที่ toxic ครอบไว้เนี่ยมันหายไปแล้วไง อย่างกับเอ่อเคยมีเพื่อนเคยมีใครก็ตามที่อยู่รอบตัวของคุณน่ะก็คบกันอะไรกันน่ะแต่ก็รู้สึกว่าเขาไม่โอเคนะแต่คุณก็รู้สึกว่าเออคุณมีเมตตาคุณก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อพออยู่ไปอยู่ไปปุ๊บคุณก็อัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆทำดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำดีในที่นี้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับการไปให้ทานให้อะไรอย่างเดียวนะไปสร้างนู่นสร้างนี่แต่ทำดีในที่นี้คือการกระทำความดีอ่ะกระทำทุกอย่างเลยคิดดีพูดดีทำดีอย่างเงี้ยมาตลอดเนี่ยนะ เบื้องบนอ่ะเห็น จักรวาลเขารู้ไวเบชั่นจักรวาลน่ะได้ยินในสิ่งที่คุณไม่ได้ยินจักรวาลรู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้จักรวาลเห็นในสิ่งที่คุณไม่เห็น ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะเคลียร์ทุกอย่างให้กับคุณให้เหมาะสมจริงๆว่าเพชรเนี่ยนี่สมมตินี่เป็นเพชรแล้วกันนะเพชรก้อนนี้จะต้องถูกเจียระไนให้สว่างไสวและสวยงามสักทีจะต้องไม่มีฝุ่นโคลนหรือใดๆมาเคลือบไว้ท่านจึงเคลียร์พลังงานอะไรที่มันไม่โอเคออกแล้วทีนี้พอเคลียร์ออกไปถึงช่วงจังหวะเวลาเนี้ยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดทำอะไรก็ ดีไปหมดอ่ะเออมีชื่อเสียงคนรู้จักคน คนเห็นในในประกายหรือเห็นในแสงหรือเห็นในความสามารถของคุณเห็นข้อดีของคุณเห็นความเก่งของคุณมากขึ้น จังหวะเวลานาทีทองมีจริงนะแม่หมอบอกเลยจังหวะในเวลานาทีทองมีจริงแล้วมันก็ไม่ใช่มาแค่นาทีทองครั้งนี้ครั้งเดียว ถึงจังหวะดีๆขอให้คุณเก็บเกี่ยวไว้ขอให้คุณรักษามันไว้ แล้วก็จะมีช่วงจังหวะนาทีทองมาอีกเรื่อยๆ แต่คุณจะไม่แบบเออพอช่วงจังหวะนาทีทองเนี้ยดีที่สุดเดี๋ยวไปตกอีกไม่ละพลังงานในวันนี้คือไม่ตกอ่ะ เพราะคุณสร้างมาดี แม่หมอเห็นว่าคุณสร้างมาดีไพ่สเตนใต้สำรับ The Wheel of Fortune กระเด้งออกมาเลย The Wheel of Fortune คือ โชคชะตาความโชคดี ความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ราชาถือดาบ ความรู้ก็แบบจัดเต็มโดยชัด ชัดมาก ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ ได้ ได้หาตำแหน่งที่ตัวเองอยากอยู่อะ ฉันอยากอยู่ตรงนี้ฉันก็เลือกของฉัน ไม่พะวักพะวงไม่อะไรละ เด็ดขาดกับชีวิตตัวเองแล้วก็ไปต่อ เออ ช่วงเวลาที่ดีมากๆ แม่หมอบอกเลยว่า อื้อหือ คือ คือดีมาก ดีมากจริงๆ ไม่รู้จะพูดคำไหน นี่คือพลังงานที่แม่หมอสัมผัสได้บางคนแบบแม่หมออ่านไพ่อะไรไพ่ออกมาอ่านตามหน้าไพ่เหอะ บอกบอกก่อนนะ แม่หมออ่านตามหน้าไพ่ครึ่งหนึ่ง ไพ่เป็นเพื่อนในการสื่อสาร ไพ่มาส่งสัญญาณให้แม่หมอได้ connect กับพลังงานของคุณ เป็นสื่อกลางให้ connect กับพลังงานของคุณ ถ้ายิ่ง connect ไปเรื่อยๆ พลังงานของคุณนะเข้ามาในสัญชาตญาณของแม่หมอ มันดีมากกว่าที่ที่ไพ่ออกมาที่ไพ่พยายามจะบอก คือมันดีจากจากความรู้สึกที่แม่หมอสัมผัสได้ มันจะดีมากกว่านั้นจริงๆ ขอให้คุณเชื่อใจ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเชื่อใจตัวเองนะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องเชื่อใจไพ่ เพราะว่าเจ้าของคลิปอ่ะ คุณจะรู้ได้เลยว่าเออมันจริงอย่างที่แม่หมอบอก มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำให้มันโตขึ้นนะ อย่างกับเขาให้เขาให้เอ่อ สัญญาณ Wi-Fi ที่ชัดที่สุดของคุณน่ะ คุณต้องทำประโยชน์กับสัญญาณ Wi-Fi เนี้ย ให้ให้มีประโยชน์สำหรับคุณที่สุดเป็นช่วงเก็บเกี่ยวประโยชน์ที่มหาศาลของตัวคุณเองเลย เพื่อที่จะเป็นฐานสำคัญในการใช้ชีวิตในอนาคตข้างหน้านะคะ เอ่อ แล้วมีไพ่ Oracle สำหรับไหนดี อ่ะโอเค สำหรับนี่เตะตาต้องใจ อยากที่จะ มาทำงาน อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ ผู้เฝ้าสังเกตการ อยู่ในหอคอยเลยเห็นไหม แล้วก็ความตื่นเต้น แรงสั่นสะเทือน สติสัมปชัญญะความพอดีโอเค สิ่งที่แม่หมอเห็นจากไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ ถึงเวลานาทีทองของคุณนะ ในตอนนี้ ไม่ใช่เป็นช่วงที่แบบว่าเอ่อโอ้พอดีเราก็ติดเข้าไปในโอ้ยฉันห่วงฉันกลัวช่วงเวลานาทีทองมันจะหายไปจากฉันเหลือเกินอย่าไปติดตรงนั้นให้เฝ้าดู ให้เฝ้าดูว่านี่แหละคือช่วงที่ดีที่สุดนี่ช่วงนาทีทองมันจะเป็นแบบไหนคุณเฝ้าดูสถานการณ์ไว้เหมือนคนที่เหมือนคนที่เขาเขารู้ว่าวันนี้พายุจะมา มันจะมีสายหรือมันมีสัญญาณว่าสัตว์บางชนิดเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เอ่อเอ่อยกตัวอย่างอย่างนี้กันอย่างที่ญี่ปุ่นน่ะเนาะบางญี่ปุ่นน่ะไม่หมอถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ เขาจะเลี้ยงนก เขาจะเลี้ยงนกนกชนิดหนึ่งอะไว้เขาจะเลี้ยงเพื่อว่าให้รู้ว่าสัญชาตญาณให้รู้ไว้ว่าจะมีแผ่นดินไหวเนี่ยเขาจะสังเกตอาการของนกตัวเนี้ย ว่ามันมีอาการแบบนี้แบบนี้เออแผ่นดินจะไหวเนี่ยมันคือการสังเกตการแบบนั้นอีช่วงนาทีทองเนี่ยให้คุณรู้ไว้เลยว่าเออเรารู้สึกแบบนี้เราคิดแบบนี้นะ vibration หรือความรู้สึกของเราเป็นแบบนี้เฮ้ยมันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆอ่ะมันดึงดูดสิ่งล้ำค่าเข้ามาจริงๆมันดึงดูดเงินเข้ามาจริงๆก็ให้คุณจับสังเกตตรงนี้ไว้แล้วก็บิ้วมันให้ชัดเจนแล้วก็สัญญาณที่มันมันจะตกโฟนะเงินมันไม่เข้านะอะไรนะก็ให้สังเกตเลยช่วงเนี้ยให้สังเกตแบบให้หนักเลยนะว่าเออไอช่วงที่ตกโฟมันคืออะไรคือช่วงที่เรากลุ้มใจเสียใจเราเครียดเราทะเลาะเบาะแว้งเฮ้ยเงินมันไม่เข้าจริงๆแล้วอะไรมันก็ดูไม่ work ไปหมดเลยเนี่ยพอสังเกตตรงนี้ได้ปุ๊บคุณจะปกป้องตัวเองได้แล้วคุณจะแบบรู้จุด ที่จะใช้ชีวิตอะ เหมือนคนที่เทรดอะ เขาจะรู้จุดเข้าจุดขายจุดอะไรอย่างอะไรประมาณเนี้ยนะเออเขาจะเนี่ยแหละเหมือนกันเลยคุณจะรู้คุณจะเฝ้าสังเกตการตรงนั้นได้แล้วก็จากการที่คุณดูความรู้สึกหรือ vibration ของคุณแรงสั่นสะเทือนของคุณนี่แหละสั่นสะเทือนต่ำอะไรที่เข้ามามันก็ต่ำไปด้วยเรื่องต่างๆที่เข้ามามันก็ดูแย่ไปด้วยอะไรที่มันข้างในเรา vibration สูงอ่ะคุณก็ต้องดูว่าเออมันมันสูงด้วยมันก็ดีอ่ะพอ vibration ดีอะไรดีๆก็เข้ามานะคะแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆมีสติใน ในการดำรงชีวิตอะไรที่ควรรับก็รับอะไรที่ควรให้ก็ให้ นะคะแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่า ไพ่ไพ่ใต้สำรับเนี่ย ไพ่ใต้สำรับเนี่ยคุณเปลี่ยนคุณพลิกสถานการณ์ได้ตลอดคุณไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดไปตกโฟ คุณก็พลิกสถานการณ์ให้มันอยู่ในโฟได้ เปลี่ยน vibration ของตัวเองได้ตลอดเวลา นี่คือความพิเศษของคุณแล้วนะนี่คืออาวุธสำคัญของคุณแล้วแต่ต้องอยู่บนสติพอมีสติปุ๊บคุณจะแบบเห็นปัญญามันจะเกิดอะพอมีสติปัญญาเกิดพอปัญญาเกิดปุ๊บมันก็รู้จุดที่ว่าเออเราจะทำตัวแบบไหนเราจะอยู่ใน vibration ไหนมันได้สติมีสติตลอดเวลาเราก็จะไม่พาตัวเองให้ทุกข์หรอกเราจะไม่พาตัวเองให้ไปสู่เอ่อความเศร้าความเสียใจความขาดแคลนอะไรเพราะเพราะคุณรู้ว่ายิ่งคิดอย่างนั้นมันก็ยิ่งเป็น ยิ่งคิด แย่ๆมันก็เจอเรื่องแย่ๆพอเรามองโลกในแง่ดีเราคิดในแง่บวกเออมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือรักษา vibration ของตัวเองไว้แล้วกันนะคะก็คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็สนุกกับการฟังคลิปนะคะ เติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะแม่หมอมีทั้งหมดสามช่องนะ Healing Tarot by ชุลิกรแล้วก็ Spiritual Reading with ชุลิกรนะคะ เอ่อแล้วก็อีกช่อง Self Love เป็นช่องของความรักก็ไปให้กำลังใจกันได้นะคะขอบคุณมากค่ะ